เอาเลย โอ้ไม่ไฟไหม้บ้านฉันจะทำยังไงล่ะทีเนี่ย และคืนนี้ฉันจะต้องไปนอนไหนล่ะ ฉันจะต้องกลายเป็นหมาข้างถนนแล้วเหรอเนี่ย อืออเดะ นั่นมันโรงแรมนี่ คืนนี้ฉันรอดตายแล้ว ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ เปิดชเวฟนั่นไงพนักงานต้อนรับ ของโรงแรมสวัสดีครับมีห้องว่างให้ผมพักสักสามสี่คืนไหมครับเฮ้ยโนบินายมาทำอะไรที่นี่บ้านของฉันถูกไฟไหม้ฉันขอห้องได้ไหม ได้สิทำไมจะไม่ได้ประตูแรกขวามือ และนอนหลับฝันดีนะ ขอบใจ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Doraemon Hotel นะเกมนี้นะคะก็เป็นเกม horror นะคะที่ให้เรานี่ไขปริศนาหาทางเอาชีวิตรอดจากโดเรมอนนะ คืนที่หนึ่ง เฮ้อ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 ใครมาเคาะประตูฟ้า โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว เอ้าโดเรมอนมันเกิดอะไรขึ้น ฉันลืมบอกไปว่าคุณต้องจ่ายค่าห้องนี้ แต่ฉันไม่มีมันนี่ นายอยากทำงานให้ฉันไหมฉันจะจ่ายเงินให้นายเอง โอเคฉันทำงานไม่ใหญ่ นายแค่ทำความสะอาดห้องของฉัน ตอนนี้เหรอ ใช่ไม่อย่างนั้นก็ออกไป โอเคโอเคฉันตกลงฉันทำก็ได้พาฉันไปที่ห้องเส เอาละเราจะต้องไปช่วยโดเรมอนทำความสะอาดที่ห้องนะครับทุกคนโอ้โห นี่ก็เป็นเวลากลางคืนด้วยจะให้ฉันมาทำความสะอาดอะไรตอนนี้ฟะเนี่ยมันเป็นเวลานอนอย่าบ่น เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับคุณโดเรมอนอยากให้ผมทำตรงไหนก็บอกผมเลยครับตามฉันมาเร็วๆอย่าพูดมาก ฉันไม่ชอบคนพูดมากเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ ไหนครับห้องโดเรมอนนะครับเดี๋ยวก็ถึงนี่ไง ห้องนี้เนี่ยแหละ โอ้โหนี่ห้องโดเรมอนเหรอเนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยไม่เห็นจริงดินี่ไงมันเลอะเละเทะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก่อนนี่มันคราบอะไรเนี่ย ไม่ต้องพูดมากนายต้องทำความสะอาดห้องนี้ นำไม้กวาดจากห้องเก็บของและเริ่มทำความสะอาดได้เลย โอเคครับเจ้านายครับเอาละเราก็ต้องรีบทำความสะอาดและเราก็จะได้รีบไปนอนสักทีนึงโอ้โห แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าคราบในห้องของโดเรมอนนี่เป็นคราบอะไรสีแดงๆ เอ๊เดี๋ยวนะห้องห้องไม้กวาดห้องนี้หรือเปล่านะ ไหนดูซิโอ้เจอแล้วนี่ไงไม้กวาดเอาละแล้วเราก็รีบทำความสะอาดเลยครับปัดปัดเช็ดเช็ดถูถู โอ้โหคราบอือหือ กวาดแต่ละ ทีนี่ ยากจริงๆเลยคราบมันฝังลึก ฝังแน่นถึงพื้นเลยครับ เฮ้ย อะไรอะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ฉันต้องไปเช็คดูหน่อยแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันได้ยินเสียงมันอยู่แถวๆนี้นี่นา เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ้า ที่นี่ก็ดูทุกอย่างปกติดีเน่แต่เสียงมันมาจากไหนกันน่ะ โอ้ยฉันก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วละเซโอ้ย ต้องทำความสะอาดต่อ โอ้โหเฮ้ยที่นี่เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้โห ฉันต้องทำความสะอาดที่นี่ อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยสกปรกเออฉันเพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อกี้นี้ โอ้ยมันสกปรกอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องไปพูดกับโดเรมอนซะหน่อยแล้ว โดเรมอน มันมีอะไรที่ผิดปกติอย่างแน่นอนเลย เกิดอะไรขึ้นล่ะ ขณะที่ฉันทำความสะอาดห้องอยู่อ่ะ ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้วยแหละ เสียงอะไร เสียงเคาะประตูครั้งแรกแล้วก็กระจกแตกอ่ะ พอฉันไปตรวจเช็คดูทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไร และพอฉันกลับมาที่ห้องอีกครั้งหนึ่งห้องก็สกปรกกว่าเดิมอีก ห้องมันสกปรกอยู่แล้ว บางทีนายอาจจะง่วงนอนแล้วล่ะ ไปเช็คห้องเก็บของ มันอาจจะมีสิ่งของที่จะช่วยนายได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเช็คห้องเก็บของกัน ว่ามีของอะไรที่สามารถที่จะช่วยเราได้บ้าง เปิดแวบเฮ้ยเจอกระดาษ กระดาษอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นกระดาษคาบของเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว นี่ชิ้นหนึ่ง เอาละเดี๋ยวเราก็เอามาลองดูซิ อันนี้ก็คือโต๊ะคราฟนั่นเอง วิเจออีกชิ้นหนึ่งแล้วล่ะ นี่ไง เอามาวางไว้ แล้วก็ใส่ในกล่องคราฟหาเหลืออีกชิ้นหนึ่ง เราต้องหา นี่ไง ใช่ชิ้นนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้ ชิ้นนี้นี่เอง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองคราฟดูมันจะสามารถคราฟได้หรือเปล่านะ นี่กล่องคราฟ เอาล่ะ ใส่เข้าไปเลย ชวบ โอ้โห คราฟออกมาแล้วมันก็คือ เครื่องดูดฝุ่นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นของโดเรมอน เอาล่ะ เราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เราคราฟมาได้ ดูดให้หมดเลยนี่คราบสิ่งสกปรกทั้งหลาย ก็ถูกดูดออกมาอย่างง่ายดาย นี่นี่นี่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง เรียบร้อยสะอาดหมดจด โอ้โห ห้ โซโครกกลายเป็นห้องสะอาดทันที โดเรมอนฉันทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะขอบใจมากที่ช่วยฉัน และฉันก็ทำความสะอาดห้องนายเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเงินมา ขอบใจที่ทำความสะอาดห้องฉัน ไม่ต้องกังวลฉันจะจ่ายนายวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน นายไปนอนพักผ่อนก่อนเถอะท่าทางนายจะเหนื่อยแล้ว โอเคก็ได้ กู๊ดไนท์ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เหนื่อยมากเลยเราขอไปนอนก่อนละกัน ว้ายง่วงนอนง่วงนอน คืนที่สอง และในตอนนี้ก็เช้าแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งนอนไปเมื่อกี้เองเช้าเร็วทันใจจริงๆเอาล่ะเช้าแล้วเราก็ต้องไปทวงเงินโดเรมอน เฮ้เมื่อคืนฉันทำงานให้นายเอาเงินมาให้ฉันหน่อยเด ยังไม่ใช่ตอนนี้ก่อนอื่นไปเข้าห้องครัวทำเค้กช็อกโกแลตให้ฉันก่อนทำไมฉันจะต้องทำด้วยอ่ะ รีบไปจัดการซะไม่อย่างนั้นฉันจะไล่แกออกไปจากบ้านของฉัน โอเคโอเคโอ้โห เอะอะอะไรก็จะไล่ฉันออกจากบ้านเออเอาละแล้วเราก็ ทำ ขนมช็อกโกแลตให้กับโดเรมอนกินก่อนละกันแล้วค่อยทวงเงินทีหลัง <laughs> ห้องไหนฟะเออเอาขี้ไปทำช็อกขนมช็อกโกแลตได้ไหมเออเอ๊ะอยู่ไหนอะห้องครัวหาห้องครัวไม่เจอ เอาไงดี อุ๊ยเจอของ ไหนลองเอามาคราฟดูสิได้หรือเปล่านี่แล้วเราก็ไปหาของมาคราฟแล้วกันเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ห้องนี้มีอะไรไหมโอ้ตรงนี้ มีหม้อแปลงอ่าเดี๋ยวเราก็มาลองคราฟดูว่าเราจะได้อะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ปิดไปเลย อ่าเราจะต้องทำเค้กช็อกโกแลต นี่ครับ ฮึดชวับนี่โต๊ะครับอู้ได้อะไรมาล่ะ ดูสิ อ่าได้ของครับมาเรียบร้อยละ จากนั้นเดี๋ยวเราก็มาวางไว้ตรงนี้นี่ชวับเรียบร้อยทำสูตรพิเศษ เค้ก ต้องทำยังไงนี่ไง ใส่เข้าไปโอ้ได้แล้วเค้กช็อกโกแลตเอาละครับเจ้านายโดเรมอนเค้กช็อกโกแลตเสร็จแล้วครับ โอ้นายทำได้แล้วขอบคุณมากฉันหิวมากเลยตอนเนี้ย แล้วมันนี่ผมล่ะครับมันนี่ไม่ต้องกังวลฉันจะให้เงินในวันพรุ่งนี้ละกันนะ นายก็ไปนอนพักผ่อนก่อนโอ้โหผัดวันประกันพรุ่งโอ้ยชาตินี้คนคงไม่ได้เงินละมั้งและฉันจะต้องจำใจไปนอน คืนที่สาม ตื่นเช้ามาเราก็ไปรีบไปทวงเงินโดเรมอนเลยโดเรมอน มันนี่ บอกฉันก่อนว่าฉันดูสกปรกหรือเปล่า ใช่ พูดใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้านายกล้า ไม่เลยฉันล้อเล่นนะคุณดูน่ารักจะตาย ฉันอยากเห็นหน้าไปหยิบกระจกวิเศษจากโถส้วมถ้าฉันดูน่ารักจริงๆฉันจะยกโทษให้ ไม่อย่างนั้น ฉันก็จะออกจากบ้านของคุณและฉันก็จะไม่อยู่ที่นี่ อยู่ไม่ได้เพราะประตูหลักปิดอยู่ ถ้าไม่อยากตายก็ทำตามที่ฉันบอก อ้าวชิบหายละโอ้โหโดเรมอนขู่ค่ะ <laughs> โอ้ยเอาไงดีฟ้าเออก็ต้องส่งกระจกไปให้ไอ้เจ้าโดเรมอนดูล่ะนะเอาละนี่เดี๋ยวก่อนนะหยิบก่อนหยิบก่อนโอ้ยหยิบไม่ได้อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคราฟก่อนสร้างกระจกให้กับโดเรมอนอือนี่ เอาละประตูโทเลตอยู่ไหนไหนเขาดูได้คราฟของอ๋อต้องคราฟสิ่งนี้สิ่งนี้จะได้กระจกวิเศษให้กับโดเรมอนโอเคโอเคเรียบร้อยละจากนั้นเราก็ทำการคราฟเลยนี่ใส่เข้าไป แล้วก็แผ่นสีแดงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ แล้วเราก็โยนที่กล่องคราฟไป ชวบนี่ เรียบร้อย เหลืออีกอันหนึ่งนี่ไงนี่ไง หัวตุ๊กตา เอาไปคราฟต่ออืดนี่แล้วเราก็จะได้กระจกวิเศษมาครับนั่นมาได้เรียบร้อยละจากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาไปให้โดเรมอนกันครับทุกคนอืมแน่ อะโดเรมอนเอาไปเสกกระจกวิเศษเอาไปส่องดู อืม เป็นไงเป็นไงน่ารักปะโอ้ ดูสิมีหนวดด้วยมีตามีจมูกปากไม่มีเห็นไหมเหมือนกันเลยสีอุ้ยเหมือนกันด้วยเลยเห็นไหม น่ารักใช่ไหม อืม อืมลุกไร้คิ้ว เห็นปะล่ะฉันก็บอกแล้วได้โปรดปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้เถอะ สบายใจได้พรุ่งนี้ฉันจะปล่อยนายไป ตอนนี้นายไปนอนก่อนเถอะโอ้โหพูดเหมือนเงินเดะเลย <laughs> พรุ่งนี้จะได้ออกฉันคิดว่าไม่ได้ออกชัวร์ คืนที่สี่ โอ้เช้าแล้วเหรอเนี่ยเอาล่ะเปิดประตูฉันจะได้ออกไปจากที่นี่พร้อมกับเงินใช่ไหมนะใช่ไหมนะ ได้โปรดปล่อยฉันออกไปเถอะนะอยากไปมากเลยเหรอฉันจะคิดถึงนายนะ ใช่ฉันอยากออกแล้วเอาเงินมาให้ฉันด้วยโอ้ฉันลืมเรื่องเงินไปซะสนิทเลย ไปเอากระเป๋าส ตังของฉันจากห้องมุมสุดท้ายชั้นหนึ่งแต่ตรงนั้นมันมีป้าย Keep out นะ มันไม่มีอะไรหรอกไปเอามาให้เร็ว โอเค โอ้ยเขาบอกว่าอย่าเข้าไปแต่เราจะต้องเข้าไปใช่ไหมเออโอ้โหมีแต่ห้องว่างเปล่าไหนอะไม่เห็นมีของเลย ไหนอะโอ้ยไม่เห็นมีของเลยว้า เออที่ฉันเห็นโดเรมอนบ้าไปแล้วครับทุกคน แกทวงเงินของฉันเหรอ เฮ้ยมาแน่ฉันจะฆ่าแกให้ตายเลยโอ้ยเงินที่ฉันควรจะได้ดิเอออย่าเข้ามานะฉันจะมี ยาฉีดแมลงเฮ้ย ฉันจะกัดแก ขาดเป็นสองท่อนเลยมานี่ฉันบอกให้แกมานี่เรื่องอะไรล่ะ เออโดเรมอนบ้าไปแล้วครับทุกคนมันกำลังไล่ฆ่าผมเออทำยังไงดีอย่าเข้ามานะฉันมียาฉีดกันยุงนะจะบอกให้ ตายทันทีเลยนะน้ำลายฟูปากตายนะไม่กลัวหรอไม่กลัว ฉันจะฆ่าแก เฮ้ยทำยังไงดีเออวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยครับวิ่งไป เออมันจะตามมาไหมมันยังตามมาไหม เออเออหลบหลบหลบซิกแซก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 เออช่วยช่วยช่วยแน่ต้องไปทางนี้สินะเฮ้ย นี่ไงนี่ไงเออไม่เผาเลย ฉันฉันจะฆ่าแก ในที่สุด เจ้าโดเรมอนก็ถูกเผาตายเกรียมเลยครับโอ้โหดำปี จากโดเรมอนแดงกลายเป็นดำปิ๊กปี <laughs> และกระเป๋าของโดเรมอนก็กลายเป็นของเรา
ขอบคุณสมาชิก
<laughs>
VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ